อี พี นี้ที่คุณกำลังรับชมอยู่จะเป็นการเล่นนอกรอบของผมนะครับ แล้วนี่คุณอยู่กับเกม Minecraft ซึ่งเอ่อก็จะเป็น อี พี เสริมนะผม ผมก็ได้เล่นนอกรอบไป ห้าถึงหก ชั่วโมงเลยเนาะ ผมก็กดอัดไว้ให้นะครับผม ก็ใช้ overlay อัดย้อนหลังเอานะครับผม ก็ จะเป็นไงไปรับชมกันได้เลยนะครับผม ซึ่งเปิดมาเป้าหมายแรกของผมก็คือการตามหาหมู่บ้าน npc นะผม ผมก็ได้ทำการเดินทางค่อนข้างจะนานและไกลพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งผมก็ออกไปตัดไม้ออกไปเดินทางต่างๆนะครับผม ซึ่งผมก็ฟาร์มไปในตัวด้วยเนาะ เพื่อจะกอบกู้หมู่บ้าน npc ของผมนะครับ โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย อลังการงานสร้างมาก โอ้สุดยอดเลยท่านผู้ชม สุดยอด นี่มันเกิดตามธรรมชาติใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โคตรสวย เอาแหละ ได้เวลาดิ่งพระสุธาแล้วสินะ หนึ่งสองเฮ้ย อ้าวลงมาเจอปลา อือ เฮ้อผมก็ค่อนข้างจะกุ้มใจ ผมใช้เวลาในการสำรวจและการฟาร์มค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งผมค่อนข้างติดเล่นไปหน่อย ซึ่งหลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางออกมาสำรวจจนกระทั่งผมได้พบเจอกับหมู่บ้าน โอ้ โห เจอหมู่บ้าน npc ด้วย ป่ะ โห โคตรใหญ่ ไม่น่าจะเป็นหมู่บ้านร้างนะที่นี่ ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่มีใครเลยแฮะ โอ้ โอ้ยังมีอยู่นี่นะ ดีจังเลย โอ้มีม้าด้วย สุดยอด โอ้ นี่มีแลกด้วย เออ จะว่าไปไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยแฮะ เฮ้เฮ้ โอ้ หมด เพื่ออะไรวะ มานอนหน่อย ก็ผมก็ได้ทำการสำรวจเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่ทว่าการกอบกู้หมู่บ้านของผมมันไม่สำเร็จเพราะว่ามันค่อนข้างจะไกลเกินไปหน่อย ซึ่งผมต้องการผมต้องการขนย้ายชาวบ้านเพื่อไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ใกล้บ้านผม ซึ่งที่นี่มันไกลเกินไปที่ผมจะนำพวกเขาไปสู่หมู่บ้านของผม ผมก็เลยมีแผนที่ว่าจะกลับไปที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ของผม ตอนนี้ของผมก็เต็มตัวที่เรียบร้อย สงสัยต้องเดินทางกลับอีกไกลเลยสินะ ซึ่งในระหว่างที่ผมเดินทางกลับบ้านของผมอยู่ ผมก็ได้มาพบเจอเข้ากับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ขนาดย่อม ใกล้ๆหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ที่ใกล้บ้านของผม ซึ่งนี่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมาก หลังจากที่ผมได้เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วผมได้มีแผนที่ว่าจะลักพาตัวชาวบ้าน เอ็น พี ซี ไปยังหมู่บ้านของผม ผมก็ได้ไปเจอเข้ากับเหมืองที่โคตรจะใหญ่ ซึ่งผมก็จำไม่ได้หรอกนะว่ามันอยู่ที่ไหน โอ้โห มาเจออะไรวะเนี่ย ถ้าข้างล่างมีสตองโฮก็ดีเนาะ ซึ่งการเดินทางสุดแสนจะยาวนานของผมในที่สุดผมก็กลับถึงบ้านของผมเป็นที่เรียบร้อย และแผนของผมต่อไปนี้ก็คือการคราฟรางรถไฟ แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องเข้าเหมืองหาเหล็กหาเพชรก่อน หู ท่านผู้ชม เจอเพชรว่ะ สวย มีอีกปะ โอ้เจออีกแล้ว รวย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  ซึ่งผมก็ได้ขุดมาเจอที่ไหนไม่รู้เนาะ ขุดเพชรอยู่ดีๆ เออ ซึ่งเออค่อนข้างจะหลอนใช้ได้เลยที่นี่ น่าจะเป็นของภาค เวอร์ชั่นใหม่อะนะ มันก็จะ โหนั่นมันมีตัวอะไรเกิดด้วยนะ เออ ก็จะหลอน พอสมควร เอาเป็นว่า เออ เดี๋ยวค่อยมาสำรวจแล้วกัน เพราะว่า มันขุดอะไรไม่ได้เลยนะ เพราะขุดยากมาก นี่ขนาดเป็น เออ Diamond Pickaxe นะ ก็เป็นว่าเดี๋ยวจะกลับมาแล้วกันนะ โอเค แม่ พอคราฟชุดเกราะครบทั้งเซตแล้วนี่มันแจ่มแมวไปเลยทีเดียว โอ้ หิน แล้วก็มีเพชร จริงๆมันก็สอง stack กันนะ อืม เพิ่งเอามาครับ แล้วก็ที่รวมชุดเกราะ เอ่อ อยู่นี่ไง โอเค ก็คงไม่มีแล้วแหละ เป็นการรีวิวแหละนะ ก็ได้จัดหมวดหมู่ครบไว้ทุกอันแล้วแหละนะ เออ เช้าบรรยากาศสดใสซะจริงๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมค่อนข้างจะรวยมากนะตอนนี้ ผมก็ได้ทำการขุดเพชรไป ได้ถึงสอง stack กันเลยทีเดียว ซึ่ง stack ที่สองนั้นไม่เต็ม stack นะครับ ก็ขุดได้ประมาณเจ็ดสิบอันเลยทีเดียว บวกกับว่าตอนนี้ผมได้ทำการขุดเจอ เหล็กค่อนข้างจะเยอะพอสมควร ผมได้เหล็กมาประมาณ สามถึงสี่ stack ได้เลยทีเดียว ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัดกลับมาในหมู่บ้าน villager ที่ผมได้ไปพบเจอในระหว่างทางกลับบ้าน ซึ่งผมก็ได้ทำการขนย้ายชาวบ้านโดยผ่านรางรถไฟ อ้าว อืม Very good. โอ้ Very good. คราวนี้น่าจะรอดเลยนะ ตึ๊ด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  ตามไปดูหน่อยสิ ตึ๊ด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  รางรถไฟนี่ โอ้โห กี่ stack วะเนี่ย หกเจ็ด stack ได้อะ โอ้ ยะเยี่ยมเลย เดี๋ยวไปไหน จะไปไหน Fuck you you mother fucking จะไปไหนอ่ะเดี๋ยวก่อน ใจเย็น จะไปไหน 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 โอเค โอเค ปา ดื้อนัก ซึ่งผมก็ค่อนข้างจะเสียเวลากับการขนย้าย เอ็น พี ซี กับหมู่บ้านของผมค่อนข้างพอสมควรเลยอะนะ เฮ้ย จึ๊บ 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 นั่นแหละ โอเค เฮ้ย เราไปกันเถอะ ลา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  บอกเลยว่าโคตรไกลท่านผู้ชม ปึ๊บ อืม เฮ้ย ไปไหน นั่นแหละ โอ้ย มันช่างยุ่งยากซะเหลือเกิน ทีนี้ก็ นอน ขอเช็คก่อน นั่นแหละ มันต้องลงน้ำไปเลย เยี่ยม เฮ้ย จมน้ำไปเลยเหรอ เดี๋ยว โอเค บอกเลยว่าโคตรหลายสเต็ป เอ่อ ยังไงดีอะ อืม ปึ๊บ นั่นแหละ ไป let's go ไปสิ อ้าว เอ้ย ผิดฝั่ง เดี๋ยว แกจะไปไหน เออ นั่นแหละ โอ้ นั่นแหละ ไปเลย โอ้โห เดี๋ยวนายรออยู่นี่ก่อนแล้วกันนะ ไปหางานทำซะ ซึ่งนี่ก็ยังคงเป็นแค่ตัวเดียวเท่านั้น ซึ่งผมต้องทำแบบนี้อีกตัวหนึ่ง เอ้ย แค่คิดแล้วก็โคตรเหนื่อยทุกคน ซึ่งผมคงไม่ตัดมาให้ดูหรอกนะ ไม่รักกันวะ เอาไป เฮ้ย มีลูกแล้วเว้ย โหเยี่ยมยอด
ซึ่งหลังจากนี้ผมก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะ ที่จะเพิ่มพูนประชากรให้มันเยอะๆ
ไหนดูซิ โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคนแล้วเว้ย โอ้สุดยอดไปเลย ทำโกเลมสักหน่อยดีกว่า เมื่อกี้ทำไปแล้วตัวหนึ่ง ในหมู่บ้านตอนนี้ก็มีอยู่สามตัว เออ เอามาสักอัน โอเค อืม ปึ๊บ โอเค เอามาสี่บล็อก ก็มีอยู่แล้ว บล็อกเดียวก็เอามาอีกสามอัน โอเค ครบละ รู้สึกว่าจะเริ่มรวยขึ้นมาหรือเปล่านะ ปึ๊บ โอเค ทำเป็นทีโพสเลย ปั๊บ โอเค เอ็น พี ซี กี่ตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเช็คหน่อยดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีอยู่สิบตัว โอ้ เริ่มเยอะเว้ย แต่ก็ยังน้อยอยู่ดี
ซึ่งต่อมาหลังจากที่ผมได้ทำการเพิ่มประชากรในหมู่บ้านของผม จากนั้นผมก็ได้ทำการสร้างกำแพงล้อมรอบหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะโคตรใหญ่ ซึ่งมันก็จะกินเวลานานพอสมควร
โอเค เสร็จเรียบร้อย เฮ้ย กว่าจะเสร็จ เดี๋ยวเช็คก่อนดิ ก็โอเคนะครับผม ก็ อ่า นี่ จะให้ดู โอ้โห กำแพงในที่สุดก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็กำแพงนี้ผมก็ทำการต่อ เป็นสี่บล็อก สี่บล็อกนะครับผมนะ ความสูงก็เท่ากันหมดเลยเนาะ แต่ก็จะมีมุดดินบ้าง มันก็จะดูแบบว่า เออ เหลือแค่สองบล็อก แต่จริงๆไม่ใช่นะ มันสี่หมดเลย ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนนะครับ
มาสำรวจกำแพงกันแล้วกันนะครับผมก็ โอเค ก็เดี๋ยวจะพาสำรวจกำแพงเลยแล้วกันเนาะ ก็ นี่เนาะ ผมก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเออตรงไหนมืดก็ปักท็อตได้เลยเนาะเดี๋ยว monster เกิด ว่าผมจะทำตรงนี้เป็น safe zone ไปเลยนะผมก็ โอ้เล่นตั้งนาน ผมใช้เวลาในการสร้าง ทั้งหมดเลยนะตั้งแต่ไม่ว่าจะขุดหินไม่ว่าจะอะไรอ่ะเออห้าหกชั่วโมงเออไม่ไม่ไม่ถึงประมาณสี่ชั่วโมงได้เนาะ เออ ซึ่งกำแพงก็จะ เท่ากันหมด อ่ะฮะ สี่บล็อกเนาะ ซึ่งอันไหนมันดูแบบเป็นสามอันก็ ไม่สามก็สองแสดงว่ามันมุดดินนะผมก็ แต่ผมวางสี่บล็อก ทุกแนวแน่นอน โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ซึ่ง อี พี นี้ก็จะ เป็น อี พี เสริมนะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมมาด้วยนะครับผม ไว้เจอกันครับ